สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับการฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชุดที่สอง อ่านตามกันเลยนะคะ ตริตรอง ตลอด ตลาด ตวัด ตะโกน ตะขบ ตะราง ตาชั่ง ตามรอย ตุ้งติ้ง ตาเต็ง เตรียม เต่าดำ เต่านา เต้าหวย ถนน ถนอม โต๊ะจีน ถวาย ถิ่นฐาน เถอะ ไทย ทนาย ทบทวน ทยอย ทรงเกาะ ทรงธรรม ทฤษฎี ท่วม ทวยหาร ทหาร ท้องฟ้า ทอดพระเนตร ทนุถนอม ทะเลสาบ ทัศนศึกษา ทาบ ท่าน้ำ ท้ายซอย เท้าไทย ทำนองเสนาะ ทิม ทิวแถว ทิวทัศน์ ทุกขเวทนา ทุ่งหญ้า ทุ่ม ทูล เทวี เทเบิลเทนนิส เทวา แท็กซี่ แทรก ธงชาติ ธนบัตร ธนู โทรศัพท์มือถือ ธรรม ทรงเข้าพระทัยผิด ทารา ธุระ เธอ นกกระสา นก กาเหว่า นกเงือก นกยักษ์ นกยาง นิด นิทรรศการ นิทาน นี่แหละ น้ำขึ้น ให้รีบตัก น้ำมันดิบ แน่นขนัด แน่วแน่ บทบาท บทร้อยกรอง บรรจง บรรจุ บรรเจิด บรรณารักษ์ คลิปจบแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ และมาฝึกการอ่านกันใหม่ในชุดต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ